สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่และชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้พวกเราจะมาแสดงละครเรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ครับเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมชนกจันดาประดิษฐ์ แสดงเป็นนางไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนฤดีภูมิไพฑูรย์แสดงเป็นนางบัวค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิพาพรอทมาศแสดงเป็นแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาศิลปแสดงเป็นไอ้ดำค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาวีชักภูแสดงเป็นไอแดงค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพระดลเรืองแก้ว แสดงเป็นลูกชื่อทองครับ
สวัสดี สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัศวินโอสง่าแสดงเป็นพระครับ สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายธนภูมิกำจีแสดงเป็นผู้ช่วยครับ สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายพิรยุทธ์มาบุญแสดงเป็นเจ้านายครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอภิยุไรแสดงเป็นพระธาตุครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพนวัฒน์แก้วชัย แสดงเป็นควายครับ สวัสดีค่ะ ผมชื่อชินกรชินบูรณ์แสดงเป็นเพื่อนไอ้ดำไอ้แดงครับ
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายกมลวัฒน์วงศ์ทอง แสดงเป็นเพื่อนไอ้ดำไอ้แดงเหมือนกันค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
แม่นะครับมา
ย้อนอดีตไปกว่าร้อยปี ณ หมู่บ้านตาดทอง มีครอบครัวชาวนาครอบครัวหนึ่ง หญิงไม้อาศัยอยู่กับลูกชายชื่อว่าทอง นายทองเป็นคนขยันขันแข็ง แต่มีนิสัยใจร้อนวู่วามเอาแต่ใจตนเอง กินเยอะๆนะลูก จะได้มีเรี่ยวแรง
แม่ ฉันอิ่มแล้ว ฉันไปล่ะ
จะไปแล้วหรือ เดี๋ยวเที่ยงเที่ยงแม่จะเอาข้าวไปส่งให้นะลูก
จ้ะแม่
วันนี้นายทองออกไปทำงานตั้งแต่เช้ามืดจนกระทั่งตะวันตรงหัว
เฮ้ยไอ้ทอง
เฮ้ยไอ้ดำ เฮ้ยไอ้แดง
มาเช้านะเอง
เออว่ะ ต้องขยันหาเงินกันหน่อย
เออ ก็จริงของเอง
ข้าไปละ ขอให้ได้ปลา ขอให้ได้ไข่มดเยอะๆนะเว้ย
เออ อ้าวแม่บัวแม่ใบ มาทำงานแต่เช้าเลยนะ
จ้าพี่ดำพี่แดง
พี่ไปละ
จ้า
บัวจ๊ะ
จ้าพี่ทอง
มากันสองคนหรือ
จ้า
เดี๋ยวพี่เสร็จงานพี่จะมาช่วยงานนะจ๊ะ
จ้าฉันจะรอนะจ๊ะ
จ้า
ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดเขารู้สึกเหน็ดเหนื่อย แม่เขาก็ยังไม่นำอาหารมาส่ง อากาศร้อนและความหิวสร้างความหงุดหงิดให้กับนายทองเป็นอย่างมาก
โอ๊ยอะไรกันเนี่ย วันนี้อากาศร้อนเสียจริง ทำงานตั้งแต่เช้าจนเที่ยงก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย พักก่อนเถิดไอ้ทุย มาเอ็งมาพักกินหญ้าตรงนี้ก่อน
ระวังไอ้ทุยตกเวทีนะคะ
เขาหยุดไถนาแล้วนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ปล่อยให้เจ้าทุยไปกินหญ้าสายตาก็มองไปทางบ้านของตน
เฮ้ยนี่มันก็เที่ยงแล้ว แม่มัวทำอะไรอยู่นะปัดโธ่เอ้ยฉันหิวจนจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
ทางฝ่ายมารดาของนายทองที่มีอาการป่วยค่อยไร้เรี่ยวแรง แต่ก็ทนพยุงกายทำอาหารเพื่อไปส่งให้ลูกชายที่นาอย่างเร่งรีบ เพื่อให้ลูกได้ทานอาหารเที่ยงทันเวลา โอ้ยปวดหัวเหลือเกิน เรี่ยวแรงก็ไม่มีเอาซะเลย ป่านนี้เจ้าทองคงจะหิวแย่แล้ว คอยแม่ประเดี๋ยวนะทองเอ้ย แม่จะรีบเอาข้าวไปส่งให้
ป้าเอาข้าวไปส่งให้พี่ทองหรือจ๊ะ
จ้า
ทำไมป้าหน้าซีดจัง ป้าไม่สบายหรือ
จ้าวันนี้ป้าไม่ค่อยสบาย
เดินดีๆนะจ๊ะป้า
ขอบใจเองนะลูก นายทองเห็นแม่เดินมาแต่ไกล พร้อมกล่องข้าวใบน้อย อากาศยิ่งร้อน ความหิวยิ่งทวีคูณ เขารีบเดินไปคว้ากล่องข้าวทันที
โอ๊ยแม่มัวทำอะไรอยู่ มาส่งข้าวก็ช้า รู้ไหมว่าฉันหิวอืดอาดยืดยาดอยู่นั่นแหละ เฮ้ย เอามานี่ ฮะกล่องข้าวไปแค่นี้ ใครจะไปกินอิ่ม นี่แม่แกล้งกันหรือ
ทอง อย่าโกรธแม่เลย นับวันแม่ยิ่งแก่ตัวลง ทำอะไรไม่ค่อยคล่องเหมือนแต่ก่อน วันนี้แม่ไม่ค่อยสบาย แต่ก็พยายามลุกขึ้นมาทำอาหารให้เองนะลูก
อ๋อ นี่แม่กำลังทวงบุญคุณกับข้าหรือ แม่ลืมไปแล้วหรือว่า ทุกวันนี้ที่แม่มีข้าวกิน มีเงินใช้ เพราะใคร เพราะใคร
โธ่ท ทำไมถึงพูดกับแม่อย่างนี้ล่ะ ถึงกล่องข้าวจะใบน้อย แต่แม่ก็อัดข้าวไว้แน่นนะลูก ลองกินดูก่อนเถอะ
น้อยแน่อยู่เป็นภาระไม่พอแกแม่ข้าวข้าวไม่อิ่มท้องยังจะเถียงอีกเหรอวะไอ้แก่เอ้ยอย่าอยู่เลย
โอ้ยทอง ด้วยความหิว ความเหนื่อย ความโมโห ทำให้หูอื้อตาลายไม่ยอมฟังสิ่งใดจนเกิดบันดาลโทสะอย่างแรงกล้า
หน้ามืดตาลาย ตีแม่
คว้าเอาไม้แอกแล้วเข้าตีแม่ที่แก่ชรา จนล้มลงไปต่อหน้า
น่าเบื่อคนหิวหิวมาพูดมากอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ
นายทองก้มหน้าก้มตากินข้าวอิ่มแล้ว กล่องข้าวน้อยของแม่ก็ยังไม่พร่อง จึงรู้สึกสำนึกผิด หันไปหามารดาที่นอนแน่นอยู่ข้างๆ ก็ต้องตกใจ โธ่ อนิจจามารดาของเขาสิ้นใจไปเสียแล้ว
แม่ เป็นอะไรแม่ ฟื้นสิแม่ แม่ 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 ขอโทษแม่
พี่ทองเกิดอะไรขึ้นจ๊ะแม่แม่เป็นอะไร แม่
แม่
อ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นในทอง เอ็งฆ่าแม่หรือ
ข้าไม่ได้ตั้งใจ
ฮะไอ้ทองฆ่าแม่หรือไปไปแจ้งทางการกัน
ไอ้ทองมันมาฆ่าแม่ขอรับ เร็วไปกันมันฆ่าแม่ที่ทุ่งนานู่น
นายท่านขอรับนายท่านขอรับ
มีอะไรหรือ
ไอ้ทองมันฆ่าแม่มาที่ทุ่งนานู่น
ไปจับมันข้าจะชำระความ
ทองเอ้ย การฆ่าบิดามารดาบังเกิดเกล้า เป็นบาปหนักตายไปต้องตกนรกอเวจีไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด มีทางเดียวที่จะให้บาปเบาลงได้ ด้วยการสร้างธาตุบรรจุอัฐิให้แม่
ได้โปรดเถอะครับ กระผมขอโอกาสสร้างท่าใส่กระดูกแม่ เพื่อไถ่บาปที่พลั้งมือฆ่าแม่เถอะครับ
อนุญาตมัน
ชาติ
เห็นลูกให้หลายฟื้นเลยที่นี่เพี้ยนบ่ให้ที่นี่ ตายแล้วเด้อแม่น่ะตายแล้วเด้อครับ มาเก็บไว้กระติบเข้านะเออ เฮ็ดจะได้เพิ่นก็เสียไปแล้ว เอาคืนมาบ่ได้แล้ว
เขาเริ่มต่อก้อนอิฐทีละก้อนทีละก้อน เมื่อสร้างธาตุเจดีย์เสร็จ จึงนำอัฐิของแม่มาบรรจุไว้ ให้ชื่อว่าธาตุก่องข้าวน้อยตราบจนถึงทุกวันนี้
เชิญมาได้ นั่นละ ผลกรรมของการฆ่าแม่ นะครับโดน
อย่านะอย่าทำพี่ทอง ข้าไม่ไป พี่ทอง พี่ทองเจ็บไหม
ความเจ็บช้ำครั้งนี้
ปัจจุบันธาตุก่องข้าวน้อยตั้งอยู่ที่หมู่บ้านตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร มีผู้มากราบไหว้เพื่อรำลึกถึงบุญคุณมารดา และมาขอขมาลาโทษไถ่บาปที่ทำให้ท่านเสียใจ
โยม การกระทำที่โยมได้ทำนั้น เป็นการขาดสติทำให้จิตใจใฝ่ต่ำและประพฤติตนไปในทางที่ไม่ดี ขอให้โยมได้ระลึกถึงพระอรหันต์เป็นที่พึ่งเถิด
ไอ้ทองเอ้ย ความผิดเอ็งใหญ่หลวงนัก เจ้าหน้าที่เอามันไปกุดหัว
ขอรับ ไม่นะพี่ทอง พี่ทองแล้วฉันจะอยู่ยังไง พี่บัว พี่บัว พี่ทอง พี่ทอง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความขาดสติทำให้จิตใจใฝ่ต่ำประพฤติปฏิบัติตนไปทางที่ไม่ดี สามารถทำขวัญ
อ่าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เป็นการแสดงของลูกๆชั้นป .สี่ นะคะ สมบทบาทมากเลยค่ะอ่า
หัน
ลงอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงครับเดี๋ยวรับรางวัลกันอย่าเพิ่งครับ
ใจเพิ่งลงไปค่ะเดี๋ยว รับรางวัลก่อนนะคะในทองสมบทบาท
อย่าเพิ่ง